สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอเล็กซานเดอร์กรุสโครัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้ออกมากล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตซึ่งครบการสถาปนารอบ เจ็ดสิบห้า ปีในปีนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนั้นเสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัดแบบไม่เกินความคาดหมายช่องทางการติดต่อสื่อสารประสานงานระหว่างรัสเซียกับนาโตที่เคยเชื่อมต่อกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเวลานี้อยู่ในระดับเป็นศูนย์นะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงของการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างรัสเซียกับนาโตทางด้านอเล็กซานเดอร์กรูโคก็บอกว่าควรถามนาโตมากกว่าเนื่องจากรัฐบาลรัสเซียนั้นไม่เคยมีแผนในการที่จะรุกรานนาโตแต่อย่างใดรวมถึงความขัดแย้งทางทหารกับสมาชิกประเทศหนึ่งประเทศใดของนาโตรัสเซียนั้นก็ไม่เคยคิดในลักษณะดังกล่าวทั้งนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยกล่าวเมื่อไม่นานมานี้เกี่ยวกับแนวโน้มของการเกิดความขัดแย้งทางอาวุธระหว่างรัสเซียกับนาโตว่าทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้ในโลกสมัยใหม่แต่หากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงช่วงเวลานั้นคือการที่โลกอยู่ห่างจากการเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบเพียงอีกก้าวเดียวเท่านั้น สำหรับนาโต้นั้นเป็นสหภาพทางทหารขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันนั้นมีสมาชิก สามสิบสอง ประเทศแบ่งเป็นสมาชิกในยุโรป สามสิบ ประเทศและ สอง ประเทศในอเมริกาเหนือนั่นก็คือสหรัฐอเมริกากับแคนาดาครับนาโต้ก่อตั้งสมัยสงครามเย็นโดยมีวัตถุประสงค์ชัดเจนคือการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทหารจากสหภาพโซเวียตซึ่งก็คือรัสเซียในปัจจุบันซึ่งตอนนั้นสหภาพโซเวียตก็มีสนธิสัญญาวอร์ซอแต่ว่าก็เลิกกันไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่านาโต้นั้นยังคงที่จะเดินหน้าดำเนินการภารกิจของพวกเขาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังคงภารกิจเดิมกันไว้นั่นก็คือการต้านทานหรือว่าการต่อต้านรัสเซียนั่นเองในขณะที่ทางด้านฝั่งของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ได้เข้าร่วมการประชุมในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับจากกรณีที่นาโต้นั้นครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วก็มีการออกมาพูดนะครับว่าที่ประชุมนั้นก็กำลังหารือในการที่จะเดินหน้าเพื่อรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้โดยแอนโทนีบลิงเคนยืนยันว่าสมาชิกนาโต้ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนยูเครนและพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างหลักประกันว่ายูเครนนั้นมีความพร้อมในทุกๆด้านเพื่อต่อสู้กับกองทัพรัสเซียนะครับในขณะที่ดมิโตรคูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนที่ร่วมแถลงข่าวกับทางด้านแอนโทนีบลิงเคนนั้นก็ระบุนะครับว่าทางด้านยูเครนนั้นควรจะได้เป็นสมาชิกนาโต้ในเร็ววันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้นาโต้นั้นยังคงที่จะเดินหน้าในการต่อต้านรัสเซียแล้วก็รับสมาชิกใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ฝั่งรัสเซียนั้นมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับนาโต้นั้นดูห่างเหินมากยิ่งขึ้นในเวลาปัจจุบันนี้ครับ